ดำน้
คืนนี้เป็นคืนที่
ำพยายามอะ
นั้นที่ทำให้ใจฉันหวั่นไหวเฮ้ยนั่นเพลง
ขายดิขายดิ
ถ้าฉันเป็นเธอนะครับฝากด้วยนะ
ถ้าฉันเป็นเธอเป็นเธอเป็น ถ้าฉันเป็นเธอเป็นเธอเป็นเป็น
ถ้าเป็นเธอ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 
ถ้าฉันเป็นเธอเป็นเธอเป็นเธอเป็น
ตรงเพลงชื่ออะไรเป็นเป็นเธอเป็นเธอ
ถ้าฉันเป็นเธอเป็นเธอเป็นเธอเป็น
แล้วเพลงมันชื่ออะไรไม่เอานะ
ถ้าฉันเป็นเธอ
ถ้าฉันเป็นเธอเป็นเธอเป็นเธอ
ถ้าฉันเป็นเธอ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 
ถ้าฉันเป็นเธอนะ ถ้าฉันเป็นเธอได้ ถ้าฉันเป็นเธอนะ อยากอยากติดเทรนด์นะ อยากติดเทรนด์ถ้าเป็นไปได้นะ
เราทำเรื่องไม่ดีดิติดเทรนด์แน่นอน
เพราะนั่นนน
ไวด้วย
ทวิตเตอร์
อ๋อ
เทรนยูทูบจ้าลองที่
เฮ้ย คุณชอบผมนะแต่ผมติดเทรนสิบเอ็ดนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่หรอ
เออ แต่มันก็คลายอยู่แค่นั้นแหละมันไม่ขยาย
อืมเหมือนกันเป็นเหมือนกันบางทีมันติดเทรนด์แล้วก็อุ้ย
ไม่พี่ความเพราะเป็นที่เน็ตเปล่า
เอางี้คุณเอาเพลงผมไปร้อง
อ่า
คุณเอาเพลงผมไปร้องตามผับเวลาคุณไปเล่น
อ่า
เรื่องสิทธิ์ไม่ต้องไม่ต้องจ่าย เอาไปร้องเลย
อ่า แต่ว่าเดี๋ยวมีบิลมาเก็บทีเดียว
ใช่ใช่วันนี้หาตังค์ไม่ได้แล้ว
ใช้ใช้เวนี้
ใช่ไหมดิ
อ่าได้
ไม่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 เก่งกว่าเขาสิ
เอ้า
เขาลอง
แล้วเดี๋ยวจะได้เข้าเราฮะ
ใช่ครับผมธุรกิจนะ.